พีทีประจวบครับของโคตรดีครับโอ้โหลูกทีมของโค้ชเตี้ยปีนี้ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดไทยลีกอย่างแท้จริงครับทุ่มทุนมากครับประจวบเนี่ยเป็นทีมที่ทุ่มนะผมบอกเลยไม่ได้ทีมแบบว่าไต่อันดับขึ้นมาแต่เป็นทีมที่ทุ่มซื้อตัวนักกีฬาครับและตอนนี้ก็เริ่มประสบผลแล้วครับถึงแม้ฟอร์มจะไม่ได้เป็นดังหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาถึงขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาครับนักเตะประจวบเนี่ยเลขสองเสริมมาโหดมากครับศิวกรเตียนตระกูลครับอีกอร์โมลาเอครับโอ้โหย้ายมาจากบุรีรัมย์นะเล่นโคตรดีแล้วก็ยิงบ่อยมากแถมยังมีตัวเก่าอย่างตาอัวครับสารัตกัญญาโรจน์ครับโอ้โหแล้วก็มีดาวรุ่งที่น่าสนใจอย่างอีกราสารหล่นด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดาประจวบเนี่ยวิธีการเล่นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าสไตล์โค้ชเตี้ยเลยสู้ดุดันใช้วิธีการเข้าแลกและกองหน้าต่างชาติเนี่ยใช้งานได้จริง ปีหน้าเนี่ยประจวบนะอย่าลุ่มลุ่มดอนๆแบบนี้นะถ้าฟอร์มพุ่งทะลุแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยโหดๆแบบนี้ต่อไปปรับเกมเยือนนิดหน่อยผมว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่น่ากลัวก็ได้ครับถ้าทีมไม่แยกนักเตะกันไปเสียก่อนนะ